ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีกับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เหลียวไปทางใดก็มืดมนไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นมืดมนแหม ทางสว่าง แต่ว่าเผอิญว่ามันก็ตี 3 กว่าๆ เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม สิพาพี่พาน้องไปหาหนูมาขั่ว น้องมอดซี้เป้าว่าอยู่สามีตัวหนึ่งว่าซั่น แต่ว่าบ่ได้ไปอ้อยเขา หม่องอ้อยไว้ก็มีไปเบิ่งหม่องสองสามหม่องแล้วพี่น้อง คันโชคหมานหำโป่งได้จักตัวหนึ่งนี่บ่าวมีก็ว่าประสบความสำเร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลุยแล้วพี่น้องผม พูดพร่ำทำเพลงยังบ่ได้ พาพี่พาน้องไปฟ้าวไปฟ้าวมาหา คันบ่มีแนวได้ เฮาก็มาหาเก็บเห็ด พยายามสิหาแนวมาให้พี่น้องเบิ่งเกินได้ล่ะครับ สิวือกระโพกใส่หยังนั่น เป็นนกหนูปูปีก เป็นไก่พานทื่อ ก็อีกเรื่องหนึ่ง เอาไปลุยกันพี่น้องผม <coughs> ไปพี่น้องผม เบื้องหน้ามีไว้พุ่งชน ภาวนาสาธุให้ได้แหละครับ เพราะว่ามันไกลพี่น้อง ช่วงนี้คือว่ามีออกหากินไกล นกหนูปูปีกมัน เพิ่นสิเฮ็ดนาแม่นบ่ล่ะครับ ผู้เผาก็เผาเด้ เฮาบ่ได้สนับสนุน แต่ว่าเพิ่นก็เผา เผาบาดนี้ไฮ่นามันแปนแม่นบ่ล่ะ พอไฮ่นามันแปน หนูมันจักสิไปอยู่ไสบาด มันก็น้อยนำ ก็ลงห้วยลงสา ห้วยสามันก็อยู่ไกลบ้านไกลเมืองเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จำเป็นละที่ต้องนำมันไป เพื่อพี่เพื่อน้องแล้วบ่าวมีเฮ็ดได้ล่ะพี่น้องผม อยากให้พี่น้องได้เบิ่งภาพสวยวิดีโอสวยๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไป ลุย เข้าถนนลูกรังแล้วพี่น้องผม อยากไปยากมายากจักหน่อย ภาวนาให้เห็นหนูตาแดง ตัวใหญ่ๆ ท่อแมวเนาะพี่น้องเนาะ แล่นตัดหน้าอยู่นำป่านี่เบิ่งเด้เนาะพี่น้องผม โชคหมานหำโป่ง ไปพี่น้องผมลุย มีไม้เดียวพร้อมเลย กองเขาไว้กองหม่องเดียวพี่น้องผม เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด แฮงบ่ได้พี่น้อง ต้องค่อยๆ บ่ออกเลยพี่น้องผม บ่ออกเลย แปลก บ่วงก็มีอยู่ บ่วงไผบุนี่ ไป ก้นฝายพี่น้องผม ไปต่อกันไปเลย ตี 4 กว่าแล้ว มันก็จำเป็นละ มันสิไปอยู่ไสวะหนูตัวนี้ มาตั้งไกล ไปพี่น้อง ก้นฝายต่อเฮา ไป ห้วยพี่น้อง บาดนี้ ทางก็แสนลำบาก โอ้ย บักม่วงเต็มดินอยู่พี่น้อง บักม่วงสุก พุ้นน่ะ เต็มดินอยู่ มีแต่อันเดียว หอมสิสุกเบิดล่ะ ไป ไปพี่น้องผม บ่าวมีสิพาเบิ่งปลาลูกคอก ปลาลูกคอกหมู่บักใหญ่ คันแม่นมันตัวใหญ่ได้หม้อหนึ่งพี่น้องผม คันสิมีแนวได้ก็ปลาลูกคอกนี่แหละ แต่ว่าบ่มีอุปกรณ์มาสอนเอา มันสิอยู่ใกล้ๆแม่มันนั่นล่ะ บ่าวมีว่า นั่น นี่พี่น้องผม ปลาลูกคอก เบิ่งเอาไกลๆ ดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ พาพี่พาน้องเบิ่งส่ำนี้แล้วมื้อนี้ หนูก็บ่ได้ บ่าวมีซันโวแม่มันอยู่นี่ล่ะ นี่ บ่าวมีซันโวแม่มันอยู่นี่ บาดนี้ ด้วยความจริงเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีบอกตรงๆ ว่าบ่าวมีปล่อยมันถืกบ่จัง เทียมมันอยู่นี่ เทียมน้ำพอเพียงแข้งนี่พี่น้อง เทียมมันอยู่นี่แม่นบ่ขึ้นมาง่ายๆ ดอก ก็ภาวนาบ่ให้มันตายเนาะพี่น้อง ปลาลูกคอกหมู่บักใหญ่พี่น้องผม โอ้ย มันคุหนึ่งพุ้นที่พี่น้องนี่ คันเอาได้ เป็นกะคุพี่น้องผม นี่ พุ้นนะ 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 เห็นบ่พี่น้อง มีแต่ปลาลูกคอกเต็มอยู่ พุ้น ตะออนซอน บ่าวมีเห็นละ บ่าวมีกะยิงแม่มัน บาดนี้บ่าวมี มันบ่ตายแล้วก็มันน่าสิรอด บ่าวมีก็เลยบ่ไปกวนอีหยังมันน่ะนะ นี่เทียมมันอยู่นี่ ไป เฮาไปหาหนูต่อพี่น้องผม ความสวยงามของธรรมชาติมันเบิ่งได้ส่ำนี้ล่ะ เบิ่งดนหลายก็บ่ได้ ปลาลูกคอกล้วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ พูด คันสิเอาก็พูดคุหนึ่งพุ้นละ แต่ว่าบ่เอาดอก เพราะว่าเฮาก็ปล่อยแม่มันแล้ว เฮาปล่อยแม่มันแล้ว ยังสิมาเอาลูกมันอีกก็บ่ไหวเนาะแม่เนาะ ไปพี่น้องผม ไปต่อ หม่องนี้บ่หมาน กลับไปหม่องเก่าก่อนนะ <laughs> โอ้ ยี่ห้านกบินเลย บ่าวมีบอกแล้วมากับบ่าวมีต้องมีแนวใดพี่น้องผม มีตัวบ่ ห้วยนี่เป็นห้วยสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นห้วยสาธารณะ แสดงว่าคนมาใส่เพิ่นก็สิอยากให้ผู้อื่นกินนำนั่นล่ะพี่น้องผม บ่าวมีเลยสิยามให้เพิ่นซั่นเด้ มันสิเป็นจั่งใด มีบ่ตัว คือบ่ดีน เอาไปป่นจักโตแหน่แม่ เดี๋ยว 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 ลักปลาคนนี่มันลักยากแท้ ต้องเบิ่งซะก่อนขั้นแรกว่ามีบ่พี่น้อง ลุ้นนำกันเลยพี่น้องนะ ลุ้นนำกันเลย อู้ย ถืกพี่น้องผม ถืก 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 นี่ นี่ นี่พี่น้องผม ถืก ถืก หัวปูกเบิดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว หาถุงก่อนพี่น้อง หาถุงก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมันมีอีกหลังหนึ่ง พาไปยามอีกหลังหนึ่งพี่น้อง มากับบ่าวมีมันต้องมีแนวได้ มากับบ่าวมีต้องมีแนวได้ เอาถุงมาใส่ก่อน เอาถุงมาใส่ก่อน ไป ไป ไปอีกหลังหนึ่ง ต้องฟ้าวพี่น้องผม ต้องฟ้าว ขวยหนูก็มี บ่สนใจ สนใจจั่นอย่างเดียวตอนนี้ ต้องสนใจจั่นอย่างเดียว หนูกัด มันลั่นบ่ ขี้ไล่ก็สองตัวเนาะพี่น้องเนาะ ขี้ไล่ก็สองตัว หันปลาค่อตัวท่อด้ามพร้านี่ล่ะ หลังนี้ลั่นบ่ คันเอาก็เอาสองหลังพี่น้องผม อย่าไปเอาหลาย เพิ่นสิฮู้ เอา จั่นพังตัวนี้ จั่นพังพี่น้อง โอ้ ดีด ดีดอยู่ แต่ว่ามันพังเด้นี่ มันพัง เดี๋ยว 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 เอาไว้ก่อนละ คันถืก ถืกบ่ อุ้ย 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 ถืกอีกแล้วพี่น้อง ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้ว นั่นพี่น้องเห็นบ่ เห็นนำบ่าวมีบ่ คือมีแต่ปลาค่อวะช่วงนี้ ปลาค่อถืกแก่นพี่น้องผม ปลาค่อถืกแก่นพี่น้องผม เอาสองตัวพอเนาะพี่น้องเนาะ เอาสองตัวพอ เอาสองตัวพอ เอา ไว้ก่อน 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 บักหอยกะหลาย บักหอยกะมี บักหอยกะมี เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจา กิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ นี่ละในเมื่อมันบ่มีแนวได้ เฮ็ดจั่งใด หนูก็บ่ได้ ได้ปลา เอาสองตัวพอพี่น้อง เพิ่นคือสิบ่ว่าดอก พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ย นี่พี่น้องผม ปลาเฮาก็ได้ ใส่เลย โอเคพี่น้องผม เอ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ